ร้องคาราโอเกะให้ฟังหน่อยค่ะ นี่นะฮะ Lonzuer นะครับ ตัวนี้ก็เชื่อมต่อเข้ากับโทรทัศน์ทีวีนะครับ แท็บเล็ตมือถือ iPhone iPad ได้หมดเลยนะครับ เปิด นะครับ ดนตรีเต็มเบส ครึ่งหนึ่งนะครับ แล้วก็แซกเต็ม เอ็กโคของไมค์นะครับ อยู่ประมาณ สิบเอ็ด นาฬิกา แล้วก็เสียงไมค์อยู่ประมาณ ห้า นาฬิกานะครับ เกือบเต็มนะครับ ประมาณนี้นะ เสียงนะ
ปวดใจดังไฟสุมสวงทะลวงอกฉัน เมื่อเธอมาตัดสัมพันธ์เอาเมื่อสายไป ใครไหนจะทันตั้งครรภ์ ยังหัวใจ แค่อยากพบกับเธอสักคนสบตาอีกครั้ง แค่ให้ฉันได้บอกเธอสักคำพูดในวันที่จำต้องจากอยากให้รู้ว่ารักเธอมาก แล้วจะรักรักตลอดไป ก็เธอเอาหัวใจของฉัน ไปด้วย ท่ามกลางผู้คน มากล้นในคืนหลอกลวงมีใจหนึ่งดวงมันคิดไปไกลกว่านั้น อยากเปลี่ยนความรักชั่วคราวเปลี่ยนความสัมพันธ์ชั่วคืนเปลี่ยนเป็นรักที่ยั่งยืนกับเธอตลอดไป